เหมือนกับย้ายกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา
ค่ะ อืม
ส่วนอีกขั้วหนึ่งที่บอกจะแลนสไลด์ ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มมองหามิตร ไม่พูดถึงศัตรูอีกต่อไปแล้ว
ครับ
อยู่ที่กลยุทธ์ของแต่ละพรรคแล้วค่ะ ยังพอมีเวลานะ จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ อยู่จนครบวาระเลือกตั้ง 7 พฤษภาคม เดี๋ยวจะได้เห็นจังหวะก้าวจะแก้เกมอะไรต้องรีบทำแล้วค่ะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ายังมาติดตามเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูอยู่
ค่ะ
นะครับนอกจากการเตรียมความพร้อมพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้แล้วจะมาวิเคราะห์กันหน่อยวันนี้ผมได้คุยกับนักจิตวิทยาเป็นจิตแพทย์ท่านหนึ่งคุณหมอวิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเลียนแบบโคราช
อืม จริงๆเลยเหรอ
ดูจากอะไรรู้ไหมดูจากตัวเลขผู้เสียชีวิต
มีตัวเลขบอกได้ด้วย
อาจจะเป็นความตั้งใจในการทำลายสถิติผู้เสียชีวิต
อุ้ย
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
แปรงตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปาก 0% แอลกอฮอล์ anti-bacteria ระงับกลิ่นปาก ไม่แสบปาก มีให้เลือก 2 กลิ่น กลิ่นมิ้นท์และกลิ่นขิง สั่งซื้อได้ทางโทรศัพท์และเว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee Tops Market Foodland Villa Market ริมปิงซูเปอร์สโตร์จังหวัดเชียงใหม่ ตังหัวเสงกรูเม่มาร์เก็ต สาขาดิเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย สยามพารากอน ร้านขายยาหมีบิน จังหวัดนครราชสีมา และร้านเฮลตี้วอลเล่
ป่างดงามเพราะเราร่วมมือร่วมใจ รักษาดูแลเอาไว้ ร่วมมือร่วมใจคงความงดงามตลอดไป มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ
มาปลูกต้นไม้ในหัวใจ รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เย็นกายเย็นใจสบายจัง จะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่ นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่
พัดลมมิซูชิต้าคุ้มค่าทั่วไทย ก็เพราะเราอยากให้ลมมันเย็นทั่วถึง
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดีไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า 8 ปี
ถั่งเช่าคอดิไทยให้ปริมาณสารสกัดคอไดซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล จากสารสกัดถั่งเช่า 350 มิลลิกรัม สุดคุ้ม ซื้อ 3 กระปุกใหญ่แถมฟรี 1 กระปุกใหญ่ ราคาเซ็ตละ 5,400 บาท หมดเขต 31 มกราคม 2566 โทร 092-121-0669 Line @คอดิไทย
งานแสดงแฟรนไชส์ TFBO ปีที่ 18 กลับมาพร้อมกับแฟรนไชส์เกือบ 100 แบรนด์จาก 5 ประเทศ สำหรับคนที่มีฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมองหาทางเลือกการลงทุนใหม่ 20 ถึง 23 ตุลาคมไบเทคบางนา
TRAFS ปีที่ 16 งานแสดงสินค้าอุปกรณ์วัตถุดิบอาหารและเครื่องดื่มสำหรับธุรกิจโรงแรม food service เบเกอรี่คาเฟ่สินค้าใหม่จากทั่วโลกให้เลือกซื้อต้อนรับ high season ชมกิจกรรมตลอด 4 วัน 20-23 ตุลาคมไบเทคกรุงเทพ
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรด และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล
ทำไมถึงชอบดื่มนมเปรี้ยวลิเชส